อันนี้ไข่ไก่นะคะ ไข่ไก่ค่ะ ไข่ไก่ รถจะยาว รถฝรั่งจะยาวค่ะ อันนี้ไข่ไก่ ไข่ไก่นะคะ เป็นสีขาวนะคะ ไข่ไก่อเมริกาเป็นสีขาว แต่เขาบอกว่าไม่อร่อยเหมือนไข่ไทย เขาว่าอย่างนั้นนะคะ ก็จะเป็นเบอร์เกอร์คิงค่ะ